ง่วงมากไม่ไหว6 โมงเช้า ตอนนี้ก็คือที่หน้าเคาน์เตอร์นะคะ เขาจะถามหาค่าผลใบวัคซีน แต่ถ้าไม่มีก็เอาเป็น Visit Japan App แทน แล้วก็อันสุดท้ายคือตรวจอันนี้ ตอนนี้คือเข้ามาใน gate แล้ว อยู่คนเดียว กำลังวิ่ง ไป Miracle Lounge ไม่ใช่เลยนะปวดขี้มาก จำได้ว่าปาท่องโก๋การบินไทยที่เราต้องไปต่อคิวกินกัน
กับซอสมันม่วง
ซอสมันม่วง
อร่อยไหม ไหนมารีวิว
โอเคนะคะ ก็ต้องบอกว่าเรียกว่าไงเดีย จะไปญี่ปุ่นตอนนี้เอกสารนะคะ ถ้าใครดูคลิปของกัสตอนกลางปีอ่ะ คือเอกสารทุกอย่างอ่ะเหมือนเดิมหมดเลย เพียงแต่ว่าขั้นตอนมันจะยุ่งยากอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนั้นอ่ะคือเราอย่างที่รู้กันคือเราไม่ฉีดวัคซีนใช่ไหมคะ เราก็จะใช้เป็นผลตรวจ RT-PCR หรือว่าผลตรวจที่เป็นฟอร์มของญี่ปุ่นอ่ะที่เขาให้เรามา แล้วก็ไปให้ทางแลบของเราอ่ะทำฟอร์มนั้นให้ก็คือตรวจแล้วก็ได้แลบนั้นมานะคะ ซึ่ง ตอนนั้นอ่ะเราก็โหลดแอป My SOS ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงินใช่ไหม แล้วเราก็แบบเข้าแอป แล้วก็ทำตาม step มันก็ได้เลย แต่รอบนี้ค่ะต้องทำสิ่งที่เรียกว่า Visit Japan คือเราต้องลงทะเบียนก่อน เหมือนกับเราสมัครสมาชิกก็แบบฉันจะเป็น member ของเธอนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะลงทะเบียนว่าฉันจะไปเข้าประเทศเธอ ซึ่งอันเนี้ยเป็นขั้นตอนที่เพิ่มเข้ามาก็คือจะเข้าญี่ปุ่นตอนเนี้ยต้องสมัครสิ่งที่เรียกว่า Visit Japan Web นะคะ พอสมัครเสร็จปุ๊บก็เราก็ create account นะคะ ซึ่งเราก็สร้าง account ไป อันนี้ก็น่าจะไม่ได้แบบแปะวิธีสอนให้เพราะว่า มันมีสอนเยอะอยู่นะคะ ก็คือเราต้องทำ Visit Japan ก็คือสร้าง account ก่อน หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราเขียนว่า สมมติว่าเรามี member แล้วใช่ไหม เหมือนกับเราอะสมัครเป็นสมาชิกแล้ว ทีนี้เขาก็จะบอกว่ามันก็จะมีให้เขียนว่า plan ว่าคุณจะไปเที่ยวเมื่อไหร่ เราก็สมัครเข้าไปว่า เอ้ยเนี่ย เดี๋ยวฉันจะ plan อย่างกัสเนี่ย กัสก็เขียนว่ากัสจะ plan ไป hokkaido นะ แล้วก็ใส่ข้อมูลไป หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะให้เราไปสิ่งที่เรียกว่า quarantine ก็คือไอ้เหมือนกับแอป My SOS แหละ เพียงแต่เขาเอามาอยู่ในแอป Visit Japan แล้ว ซึ่งสุดท้ายกัสก็ได้ออกมาเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะคะ คือทุกอย่างเหมือนคราวที่แล้วเลย เพียงแต่ว่าเพิ่มเติมคือต้องทำ Visit My Japan App ก็คือสมัครอันนี้ก่อน แล้วกัสก็ได้สีน้ำเงินมานะเหมือนเดิมนะคะ อีกเรื่องนึงก็คือมาญี่ปุ่นตอนนี้ไม่ต้องขอวีซ่าแล้ว ก็คราวที่แล้วกัสขอวีซ่าก่อนใช่ไหม แต่คราวเนี้ยไม่ต้องขอวีซ่า แต่ว่าต้องไปสมัครไอ้ Visit Japan App แทน แล้วก็ลงทะเบียนให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ ก่อนเดินทาง พอเดินทางเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ พอที่อยู่หน้าเคาน์เตอร์เช็คอินน่ะ ทางเคาน์เตอร์ก็จะถามว่าขอดูผลตรวจวัคซีนหน่อย ขอดู Visit Japan หน่อย ขอดูที่เป็นหน้าน้ำเงินหน่อย แล้วก็บอกว่าเราไม่มีวัคซีน แต่เราก็ให้เป็น RT-PCR ไป Visit Japan แล้วก็โชว์ให้เขาว่ามันเป็นสีน้ำเงินแล้วนะอันสุดท้ายก็คือ QR code ซึ่งพอเรา ลงข้อมูลเป็นสีน้ำเงินแล้วอะค่ะ มันจะ gen QR code ให้นะคะ เขาก็เอาไปดูแค่นั้นแหละ น้องนนท์นั่งเท่าไหร่อ่ะ
8
8อะไร
H
8 H เหรอ H นี่ค่ะนนท์นั่งนี่ค่ะ แกนั่งนี่ แม่กับป้านั่งไหนกัน ขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะคะ ต้องบอกว่าไปญี่ปุ่นตอนนี้ค่ะ นอกจากเราจะต้องลงไอ้ Japan Web ใช่ไหมเพื่อที่จะให้เราได้ QR code มา เรายังต้องกรอกใบอีก2ใบนะคะ ซึ่งอันเนี้ยจะลงฟอร์มก็ได้ หรือว่าเอาใบสีเหลืองอะมากรอกก็ได้นะคะ ซึ่งแกมองว่าเอาใบกระดาษมาดีกว่าจะได้ไม่วุ่นวายนะคะ ก็จะมีใบอันแรกนะคะ ก็จะเป็นใบการ์ดของ foreigner นะคะ เป็นใบนี้ นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็คือใบสีเหลืองใบ custom ขออนุญาตปิดข้อมูลนิดนึง นะคะ ใบ custom อันนี้
ไอเวลาเข้า setting
นะคะ ก็จะมี2ใบนี้ที่เรายังต้องเตรียมไว้อยู่ ก็คืออันนี้กับอันนี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราหาที่ยืนรอคุณหมูแถวๆนี้แหละ
ตรงนี้ก็ได้นี่ก็เดี๋ยวคุณหมูมารอตรงนี้
ถึงแล้ว
คุณหมูจะออกนี่บอกไม่ใช่
あ、大丈夫です。青なんで。はい。
แล้วพอโชว์ปุ๊บเขาก็จะให้อันนี้เรามา แล้วเราก็เดินตามทางเรื่อยๆ เดินตามเขาอย่างเดียวนะ เขาก็จะแบบ เออขอดูใบหน่อยจ้า อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบทำอย่างนี้ ถือตลอดเวลา ถือโชว์เขาไว้
ゲートでピンクペーパーをお見せください。
そのまま、あ、ごめんなさい。ごめん。
โอ้เยอะ
รอเข้าตม.นะจ๊ะ
ไฟมันกระพริบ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 ป่ะ
รู้ได้ไงอะ
เพราะว่าไฟที่ญี่ปุ่นเป็นไฟอีกประเภทหนึ่ง
ออกมาแล้ว ตอนนี้ก็คือกำลังลุ้นว่าจะตกเครื่องหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต่อจากมาริไอฮาเนดะนะคะ ไปซัปโปโรหรือว่าไปฮอกไกโดต่อ ซึ่งมันบินตอน6 โมงไอมันบอดวิ่งมันบินตอนทุ่มหนึ่งตอนนี้6 โมงกว่าแล้ว ยังรอรถไฟอยู่เลย จะรอดไหม จะทันหรือเปล่า ส่วนใครถามนะคะ ว่าแล้วทำไมไม่นั่ง direct flight จากกรุงเทพไปฮอกไกโดเลยคำตอบก็คือการบินไทยอะค่ะ ถ้า business อะมันได้กระเป๋าใบเดียว แล้วมันเกือบแสนกว่าบาท ซึ่งอันเนี้ย เรานั่งยอมต่อเครื่องใช่ป่ะ ได้กระเป๋า2ใบก็เลยอ่ะเอาก็ได้ แถมถูกกว่าด้วยค่าตั๋วละ80,000จะทันไหม ลุ้นมากเลย นั่งนะคะจาก terminal 1เอ้ย terminal 3ที่เรา international อ่ะนั่งไป domestic นะคะ ก็เลยต้องนั่งรถไฟไป ลุ้นมากว่า บันเทิงจริงๆเลย
ห้องกัน เขามีกฎหมายใหม่แล้วนะ
ซื้อตั๋วมาแล้วตอนนี้ก็คืออยู่หน้าตรงที่ drop กระเป๋านะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ตรงฮาเนดะแบบว่า domestic flight ก็คือบินในประเทศนะคะ มันก็จะแบบว่า รีบๆหน่อย
手洗いや咳エチケットなど
ทันวะแต่ว่าทันแบบ
感染予防対策へのご協力をお願いいたします。
ทำให้ทุกคนทำเครื่อง delay ไป10นาทีเพราะว่า
長時間マスクなどを外しての飲食、多量の飲酒、
เวลาทุ่ม5นาทีอ่ะคือเวลาที่เครื่องนี้ต้องขึ้น
お連れ様との大きな声での会話などもお控えいただきますようご協力ください。
แต่ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม 15นาทีก็คือทำเครื่องเขา delay 10นาที
Good evening, dear passengers. Welcome on board ANA, a member of Star Alliance, Flight 77 for Sapporo.
ฮอกไกโดจ๋า กำลังจะไปแล้วนะจ๊ะ ในที่สุดก็ถึงฮอกไกโดแล้ว
จริง เขาบอกว่าวันนี้จะร้อนที่สุด
เพราะว่าพรุ่งนี้พายุเข้า
ไม่ใช่ พรุ่งนี้จะกลายเป็นลบหนึ่งลบหนึ่ง แต่อีก2 วันหิมะตก
-3 -4
ใช่ เพราะว่ามันจะมีพายุเข้าวันที่ 14 15นะ
-3 -4
ก็ตอนนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ เรากำลังรอกระเป๋ากันอยู่ ตึง เป็นไรอีกเนาะ ฮอตเบอร์เกอร์ปิดแล้ว ปิดแล้ว ปิดแล้ว
มันก็เถียงกันเว้ยว่ามันจะวางไว้ตรงไหนมึงไปถามไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวกูโทรหาพี่หน่อยดีกว่าพี่ก็กูนั่งงงกับพวกมึงนะ
เออ
โอเค เห็นแล้วเรื่อง
หาอะไรกินก่อน
บัญชีนี้ใช่ไหมทีเนี้ย
นี่ โกลเด้นร้อนร้อน พุดดิ้ง เออถ้าสมมติว่าแกซื้อนมที่นี่แกพูดได้นะว่าเป็นนมฮอกไกโดของแท้เขาอยู่ฮอกไกโดแล้ว
พี่ดำรงบอกแล้วว่าไม่อยากได้ของฝาก
ไปทำให้ปวดหัว
อยากได้หนึ่งคำถามมากกว่า
ระหว่างที่เรานั่งรอรถมารับนะคะ ก็แวะลอสันกันอย่างที่บอกกันก็คือ มื้อแรกของเราที่ฮอกไกโดมาม่าว่ะ มาม่ากับแซนด์วิช
ก็บอกแล้วว่าจะกินโรงแรมแต่บีบีบอกว่ามา เจอแล้วเนาะ แว่นกูกลับมาปกติ
อีแกน่ากินว่ะ
ไม่ได้หิวขนาดนั้นหรอก
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังว่ามาฮอกไกโดตอนนี้นะคะ ต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง ต้องเริ่มจากที่สุวรรณภูมิเลย คือถ้าใครดูอยากจะอิงไปกับคลิปเมื่อกลางปีที่กระทำนะ คือ process มันจะคล้ายๆเดิมนะคะ ก็คือเรายังต้องทำ My SOS อยู่เพียงแต่ว่าเนี้ยค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นใช้แอปที่ชื่อว่า Visit Japan นะคะ อันนี้คือเราจะทำ QR code ทีนี้แกก็งงว่าทำไมเราต้องทำด้วย พอถึงแล้วถึงจะเข้าใจนะคะ ก็คือพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ QR code นะ เดี๋ยว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มาพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยค่ะเราจะได้ QR code มาอย่างนี้ใช่ไหมคะพอเราลงเครื่องที่สนามบินญี่ปุ่นอ่ะไม่ว่าจะเป็นนาริตะนะคะฮาเนดะฮอกไกโดหรือเป็นสนามบินอะไรก็ได้ที่เป็น international อะค่ะแล้วคุณอ่ะได้สแกน QR code อันนี้มาแล้วเนี่ยค่ะพอเราถึงปุ๊บอ่ะเขาจะให้ใบสีชมพูเรามานะคะซึ่งพอเจ้าหน้าที่ตรงนั้นเห็นใบสีชมพูอะค่ะถ้าเป็นคลิปเมื่อกลางปีที่แล้วเนี่ยถ้าจะจำได้คือแกต้องเข้าไปเดินแบบเหมือนไปตรวจสุขภาพอะค่ะก็คือแบบเอาใบไปให้เขาเอาผล PCR ไปให้เขาคือต้องทำอะไรหลายขั้นตอนมากเลยแต่อันเนี้ยค่ะพอเราลงทะเบียนมาเสร็จแล้วอะค่ะแล้วเราได้ QR code มาเขาให้ใบชมพูเรามาเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลย เขาเห็นปุ๊บเขาให้ใบชมพูปุ๊บพอเจ้าหน้าที่เห็นว่าเรามีใบชมพูใช่ไหมเขาให้เราเดินเข้า immigration เลยนะคะพอถึง immigration เนี่ยเขาก็ให้เราสแกนแล้วเขาก็เข้าประเทศได้เลยนะคะก็เป็นอะไรที่ก็เข้าใจแล้วแหละว่าทำไมเขาถึงให้ทำคือเขาเรียกว่าในแอป Visit Japan นะคะมันมีคำว่า fast track นะคะจริงๆอ่ะถามว่าไม่ทำได้ไหมไอ ลงทะเบียนจนได้ QR code อันนี้มาเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะทำได้เพียงแต่ว่าพอมาถึงแล้วอะรอนานแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าคนต่างชาติเยอะมากนะคะเจอแต่ฝรั่งทั้งนั้นเลยคือเหมือนกับเขามาเที่ยวอะเนาะก็คือแบบคนเยอะมากนะคะซึ่งพอเราถึงหน้า immigration เนี่ยค่ะก็จะอย่างที่รูปที่กระโชว์ค่ะเราต้องมีทั้งหมด3เอกสารที่เราให้เขาไปนะคะต้องไม่ถึงต้องเป็น4นะคะก็จะมีพาสปอร์ตนะแล้วก็มีใบชมพูนะคะใบ immigration แล้วก็ใบ declare ซึ่งใบ declare เนี่ยค่ะเราจะโชว์ให้เขาตอนที่เรารับกระเป๋าเสร็จแล้วแล้วเราจะเดินออกแล้วก็ใบ declare ให้เขาจริงๆอ่ะใบ declare กับไอใบ immigration เนี่ยสามารถทำในแอปนี้ได้เหมือนกันในไอเว็บเนี้ยแล้วได้ QR code มาเพียงแต่ว่า <coughs> คิวมันยาว สังเกตเห็นเลยว่าใครที่เขียนกระดาษอะแป๊บเดียวนะคะก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใครได้ดูคลิปนี้แล้วคุณกำลังจะมาฮอกไกโดหรือคุณกำลังจะมาญี่ปุ่นเนี่ย ก็ทำไว้ทั้ง2เวอร์ชันก็ได้มันไม่เสียหายนะคะอะไรเร็วก็เข้าอันนั้นเพราะว่าคนเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ญี่ปุ่นตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าอะไรอะ พอนักท่องเที่ยวมันเยอะอะมันก็เลยแบบค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงในความรู้สึกกันนะเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่กัดมาเดือนกรกฎาคมมันไม่มีคนเลยเพราะมันเพิ่งเปิดประเทศมั้งก็เลยแบบพอรอบนี้ก็คือคนเยอะมากนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพอเรามารอบนี้แล้วอะค่ะโอเคไปละพูดมากแล้วเริ่มออกเรื่องนะคะก็หวังว่าทุกคนนะคะเผื่อใครดูคลิปนี้จะได้แบบอ๋อมันต้องลงทะเบียนอันนี้นะคะอย่าลืมนะคะ อีกรอบหนึ่งก็คือไม่ฉีดวัคซีนก็มาได้นี่มารอบญี่ปุ่นรอบที่2ของปีนี้แล้วนะคะแล้วก็รอบนี้มีสมาชิกพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะเจอสมาชิกของเรากันจริงๆก็ทำคลิปนี้ไปอาจจะไม่มีคนดูนะเพราะว่าคนดูของกันส่วนมากกำลังมานะคะก็พรุ่งนี้เจอพี่ๆ40คนก็เดี๋ยวทุกคนรอติดตามนะคะว่าคณะของเราจะไปเที่ยวอะไรกันบ้างที่ฮอกไกโดค่ะ